ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการติดต่อสื่อสาร ก่อนย้ายเข้าภพแห่งการลงหลักปักฐาน ดาวการงานย้ายเข้าภพแห่งการริเริ่มใหม่ มีมาตรฐานเป็นมหาจักรและอนุเกษตร เพราะสลับเรือนกับดาวพฤหัส ดาวแห่งการริเริ่มใหม่อยู่ในภพการงาน ดาวอริเล็งลัคนา ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งความมั่นคง แต่เดินช้าผิดปกติ งานเดิมๆถ้าซบเซา มีเกณฑ์เปลี่ยนงานใหม่ แต่ค่อยๆเปลี่ยน อาจทำงานเดิมควบไปด้วย เริ่มงานใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไป บางทีต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆก่อน มีโอกาสเติบโตรุ่งเรืองในอนาคตอันไกล แต่ต้องสร้างรากฐานตั้งแต่ตอนนี้ การเงินกลางๆ อยู่แบบพอเพียงได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอิงจากลัคนาราศีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกตรับดูดวงส่วนตัวโดยมีค่าครู สามารถทักไลน์เข้ามาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ เกตไม่มียานอย่างรู้นะคะ เป็นการทำนายตามหลักสถิติค่ะ ช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย มีทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนาราศี และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนาราศี สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วย ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมบอีบุ๊กสามารถเข้าไปอุดหนุนได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าสิงห์ ดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกพฤศจิกายน ดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ราศีตุล เป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร เป็นภพเรือนแห่งการเจรจา มักจะมีโอกาสได้ไปเจรจาต่อรองในเรื่องของธุรกิจการค้า หรือว่าได้พบลูกค้าหรือว่าได้ใช้คำพูดในการทำงานในการหาเงินหารายได้ ก็จะเจรจาต่อรองได้ดี มีประสิทธิภาพในการใช้คำพูดได้ดีด้วย ทางด้านดาวการงานที่แรกเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ก็เป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความมั่นคงในชีวิต จากนั้นย้ายเข้าสู่ราศีธนู เป็นภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่ เป็นภพเรือนแห่งการมีไอเดียใหม่ๆทีนี้ดาวแห่งการริเริ่มใหม่ และดาวแห่งการมีไอเดียใหม่ๆ ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง ก็สถิตอยู่ที่ภพเรือนการงาน ดังนั้นมันก็เป็นดาวที่สลับเรือนกัน พอสลับเรือนก็เลยทำให้มันมีมาตรฐานเข้มแข็งขึ้น คือดาวการงานไปอยู่ในภพแห่งการริเริ่มใหม่ ดาวแห่งการริเริ่มใหม่ก็คือดาวพฤหัสไปสถิตอยู่ที่ภพการงาน พอมันเข้มแข็งก็แปลว่ามันมีเกณฑ์มากเลยที่มันจะได้ริเริ่มการงานใหม่ๆ งานที่ดีคืองานใหม่ ถ้างานเดิมมันซบเซา ก็อาจจะต้องลองมองหาอะไรใหม่ๆได้แล้วในช่วงนี้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถจะไปแบบพุ่งทะยานพุ่งออกไปเลยทันที เปลี่ยนจากงานเดิมไปสู่งานใหม่เลยทันทีแบบพลิก จะไม่ใช่แบบนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะดาวเสาร์คือดาวแห่งความเชื่องช้า และเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริคืออุปสรรคปัญหายังเล็งลัคนาอยู่ทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคมันจะไม่ได้ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราพุ่งทะยานจนเกินไป มันก็มีเกณฑ์ที่เราจะทำได้ผิดพลาด อีกอย่างหนึ่งคือดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวแห่งความสุขความเจริญในช่วงเดือนนี้ก็สถิตอยู่ที่ภพเรือนเสียหายเป็นภพเรือนวินาศภพเรือนแห่งการปิดบังซ่อนเร้น ดังนั้นความสำเร็จเอ่ยการพุ่งทะยานเอ่ยอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่เป็นเรื่องของการวางรากฐานมากกว่า บางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วว่าคุณจะวางรากฐานชีวิตการงานแบบใหม่ของคุณอย่างไรดี แล้วก็พอในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐานและเป็นภพเรือนแห่งการลงมือทำด้วยเนี่ยแล้วมาเจอกันกับดาวพฤหัสครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวประจำตัวเจอกันกับดาวคู่มิตรใหญ่นะคะทำให้คุณมีศักยภาพเป็นดั่งนักปราชญ์ก็โดดเด่นมากๆแถมมีดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมดาวประจำตัวคุณด้วยดาวการเงินก็อยู่ตรงนี้ด้วยดาวการเงินเนี่ยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนเพียงแต่ดาวการเงินเดินผิดปกติครึ่งเดือนแรกก็เดินเชื่องช้าครึ่งเดือนหลังเดินถอยหลังไปเลยก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะพุ่งทะยานได้แต่คุณสามารถที่จะเริ่มต้นกับการทำอะไรใหม่ๆได้ซึ่งก็แล้วแต่พื้นฐานของคุณเลยว่าคุณจะมองไปในแง่ไหนบางคนทำงานประจำอยู่อาจจะไม่ถึงขั้นที่จะเปลี่ยนงานแต่เป็นเรื่องของการมองหางานเสริมที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำได้งานเสริมตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอาจจะเริ่มต้นไปแบบช้าๆเพราะว่าต้องทำควบกับงานเดิมงานเดิมมันก็มีเต็มไม้เต็มมืออยู่แล้วแต่ว่ามันมองไปในอนาคตอันไกลเนี่ยงานเสริมตรงนี้เผลอๆไม่แน่มันอาจจะพลิกมาเป็นงานหลักที่ทำให้ได้ผลดีมากกว่างานหลักในปัจจุบันก็ได้แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจในขณะนี้คุณก็อาจจะยังต้องดำรงธุรกิจเดิมของคุณอยู่แต่คุณเริ่มเริ่มและเริ่มเริ่มมองหาสาขาใหม่หรือว่าเริ่มเริ่มมองหาธุรกิจใหม่หรืออาจจะเริ่มเริ่มที่จะไปเรียนรู้กับอะไรใหม่ๆก็ได้ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปเริ่มธุรกิจใหม่เลยทันทีหรือว่าทำงานเสริมทันทีก็ได้แต่ในเรื่องของการเรียนรู้และการเรียนรู้อะไรก็ตามในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเรียนรู้ได้ดีเรียนรู้ได้เร็วเพราะมีศักยภาพเป็นดั่งนักปราชญ์ทำให้สิ่งที่เรียนรู้นั้นเนี่ยเอามาคิดต่อยอดเพื่อไปดำเนินการริเริ่มการงานใหม่ๆได้เพียงแต่ว่าการริเริ่มเอ่ยอะไรเอ่ยอย่าไปใจร้อนต้องค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งต้องวางรากฐานตั้งแต่ตอนนี้บางคนอยากจะทำงานที่เกี่ยวกับพวกสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วคนอื่นก็ทำกันไปก่อนแล้วเราเพิ่งเริ่มวันนี้เราเพิ่งเริ่มเดือนนี้แล้วเราอยากจะได้ฐานคนดู ฐานแฟนคลับฐานคน follow เนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนภายในเร็วๆเนี่ยมันยังไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆเริ่มค่อยๆทำไปแต่ถ้าเกิดไม่เริ่มวันนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มวันนี้เริ่มในช่วงเดือนนี้นี่แหละค่ะเป็นจังหวะที่ดีนะค่อยๆสะสมฐานแฟนคลับของคุณไปฐานลูกค้าเอ่ยอะไรเอ่ยที่เขาก็จะเข้ามาแล้วถ้าเขาเห็นว่าสื่อโซเชียลของคุณตรงนั้นเนี่ยมันดีมันมีคอนเทนต์ที่ดีหรือคุณอาจจะขายสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มสะสมลูกค้าของคุณเนี่ยทีละคนสองคนแล้วมันก็จะเพิ่มไปเป็นสิบคนร้อยคนต่อไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะกลับมาอีกถ้ามันดีหรือว่าเขาจะมีปากต่อปากถ้ามันดีตรงนี้ก็ค่อยๆสะสมไปเริ่มต้นวันนี้เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเองเริ่มวันนี้เดี๋ยวไปรวยวันหน้าค่ะทีนี้ทางด้านการเงินในช่วงนี้เนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกไปคือคือดาวมันอยู่ในจุดที่ดีแต่มันเดินถอยหลังนะคะนั่นก็แปลว่ามันก็มีเงินมีกินมีใช้แหละแต่อยู่ในระดับกลางๆถ้าอยู่แบบพอเพียงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าต้องการอู้ฟู่เนี่ยอาจจะยังอู้ฟู่ไม่ได้ในตอนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการวางแผนก่อนวางแผนที่จะทำงานแล้วงานที่ทำในวันนี้เนี่ยไม่แน่มันอาจจะนำพาความอู้ฟู่ทางด้านการเงินมาให้คุณในวันข้างหน้าได้ค่ะ สำหรับคนรอบข้างนะคะผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ดูว่าจะมีปัญหาจะมากลั่นแกล้งอะไรผู้ใหญ่อาจจะอยู่ในจุดที่เจ็บป่วยเอ่ยหรืออยู่ในจุดที่ตอนนี้ยังช่วยไม่ได้เพราะว่างานเขาก็เต็มไม้เต็มมือเอ่ยผู้ใหญ่ก็คืออาจจะเป็นเจ้านายก็ได้หรืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรแล้วต้องการจะปรึกษากับลูกค้าปรึกษากับเจ้านายเนี่ยบางทีเขาก็เออคุณทำงานของคุณไปเถอะก็คือเหมือนก็เขาก็ให้อิสระเหมือนกันนะแต่บางทีเราอยากคุยเราอยากที่จะถามเขาก่อนเพื่อได้รับการ approve จากเขาก่อนบางทีมันก็ล่าช้าเหมือนกันเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเราเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ดีสมัครสมานกลมเกลียวกันดีลูกน้องก็ดีใช้ได้นะคะคนรอบข้างก็ถือว่าดีใช้ได้ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรหนักค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานได้ไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีไอเดียดีๆมีไอเดียใหม่ๆแต่ว่าเนื่องจากเป็นไพ่เด็กดังนั้นเนี่ยการที่จะทำอะไรยิ่งใหญ่เติบโตเลยในตอนนี้เนี่ยยังจะเป็นจุดเล็กๆจุดเริ่มต้นเล็กๆก้าวไปแบบ step เล็กๆก่อนแต่มีเกณฑ์ที่คุณริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเสริมหรืออาจจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อจะต่อยอดการงานของคุณให้เจริญเติบโตรุ่งเรืองขึ้นตอนนี้มีเกณฑ์ดีๆมีวิสัยทัศน์ดีๆในการที่จะทำงานใหม่ๆซึ่งมันก็สามารถที่จะทำได้แบบราบรื่นถ้าทำเล็กๆแต่ถ้าทำใหญ่จะไม่ราบรื่นนะคะเพราะฉะนั้นเน้นทำเล็กๆไปก่อนเน้นทำวันนี้เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนในวันข้างหน้าแต่งานใหม่อ่ะตรงเนี้ยที่คุณเริ่มในตอนนี้เนี่ยมันจะดีกว่างานเดิมเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลากว่ามันจะเติบโตทางด้านการเงินไพ่การเงินเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นไพ่ที่เสียแต่ว่าก็ไม่ได้ไพ่ที่โดดเด่นอะไรเป็นไพ่สามถ้วยสามถ้วยนี่ก็แปลว่าก็มีความรื่นเริงในการใช้เงินดีแต่ว่าสามถ้วยไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเงินอู้ฟู่ก็แปลว่าการเงินจริงๆก็พอดีพอดีตัวยังไงก็ระมัดระวังอย่ารื่นเริงในการใช้เงินมากจนเกินไป บางทีจะใช้เงินไปกับเรื่องของการสังสรรค์เรื่องของสังคมเพื่อนฝูง กินเที่ยวแล้วก็เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนั้นเราอยู่ในจุดที่เราควบคุม control ระมัดระวังตลอดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะอันที่จริงแล้วดาวประจำตัวเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังก็เดินประกบกับดาวการเงินทำให้เรามีวิสัยทัศน์ดีในการแบ่งเงินในการจัดเก็บเงินในการจัดสรรการเงินนะแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกเพราะครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูงบางทีก็ใช้เงินมือเติบไปกับเพื่อนๆหรือบางทีมีภาษีสังคมเยอะเกินไปก็ควบคุม control ตรงนั้นด้วยค่ะ ทางด้านโชคลาภนะคะดาวโชคลาภของคุณก็คือดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่ว่ามันเดินถอยหลังดังนั้นก็เลยยังไม่ได้โดดเด่นอะไรไม่ได้มีมาตรฐานโดดเด่นอะไรด้วยโชคลาภก็ยังไม่มีนะคะแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของการขยันขันแข็งดังนั้นโชคลาภมาในรูปแบบของการที่คุณต้องเสียเหงื่อไปก่อนไม่ได้ว่าได้อะไรมาแบบง่ายๆได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะถูกหวยรวยเบอร์จะไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นเรื่องของการที่คุณได้เงินมาจากการที่คุณจะต้องอาจจะต้องเดินทางไปทำงานอะไรบางอย่างหรือทำงานเสริมหรือทำงานเพิ่มก็จะมีเงินเข้ามาเป็นโชคลาภที่ออกเป็นแนวว่านอกจากค่าจ้างที่มันควรจะต้องได้อยู่แล้วอะมันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆจากเจ้านายหรือว่าจากลูกค้าที่ให้เพิ่มมาด้วยอย่างเช่นอาจจะมีกระเช้าผลไม้เพิ่มมาให้ด้วยหรือมี gift voucher เล็กๆน้อยๆเพิ่มเสริมมาให้เป็นโบนัสนอกจากค่าจ้างอาจจะได้นิดหน่อยในลักษณะนี้แต่ต้องลงทุนลงแรงไปก่อนไม่ได้อะไรมาแบบฟลุกๆง่ายๆค่ะ ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ความยุติธรรมไพ่ justice ก็คือทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วขยันขันแข็งก็จะต้องได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าเพียงแต่ว่าไพ่ที่ดำเนินมาเนี่ยมันยังไม่ได้ดูว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนในทันทีเพราะไพ่มันค่อนข้างเชื่องช้า justice นี่ก็เป็นไพ่ของความเชื่องช้าไม่ใช่ว่าทำปุ๊บได้ปั๊บยกเว้นมันมาพร้อมกับไพ่อื่นๆที่มันเป็นไพ่ของความเด็ดขาดเป็นไพ่ของความรวดเร็วว่องไวแต่ตอนนี้มันมากับไพ่ธาตุดินเริ่มต้นด้วยไพ่ธาตุดินธาตุดินก็เป็นธาตุที่เชื่องช้าดังนั้นคุณสามารถที่จะริเริ่มทำงานใหม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆตอนนี้ได้แต่ว่าผลน่ะมันจะไปได้ในวันข้างหน้าคุณจะต้องหว่านพืชในวันนี้เพื่อไปหวังผลในวันถัดๆไปมากกว่าที่จะหว่านพืชวันนี้แล้วก็ให้มันออกดอกออกผลเลยในวันนี้แต่สิ่งที่คุณทำในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมในที่สุดก็คือลงทุนลงแรงไปเท่าไหร่เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่คุณก็จะได้กลับมายิ่งกว่านั้นเพียงแต่ว่าก็ต้องรอคอยเวลาหน่อยค่ะ